สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆ จากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ
พวกเรา Watchin What ได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับพวกโปเกมอนเทพตำนานมายาใน gen ที่ หนึ่ง และ สอง กันไปแล้ว หากท่านใดยังไม่เคยรับชมก็ไปตามกันได้ ส่วนในคลิปนี้จะเป็นของ gen ที่ สาม ยุคของ Ruby Sapphire Emerald แห่งภูมิภาคโฮเอ็น โดยที่โปเกมอนแต่ละภาคก็จะมีแยกหมวดไว้เป็น Legendary Pokemon โปเกมอนเทพหลัก Sub Legendary Pokemon โปเกมอนเทพรอง และ Mythical Pokemon โปเกมอนมายา แล้วใน gen ที่ สาม นี้จะมีพวกโปเกมอนเทพกี่ตัว เป็นตัวอะไรบ้าง อยู่หมวดไหนบ้าง ก็รอชมกันในคลิปนี้นะครับ และเราจะอิงข้อมูลจากในเกม gen ที่ สาม เป็นหลัก ถ้ามีตัวอื่นหรือร่างอื่นที่เพิ่มเข้ามาใน gen หลังๆ เราก็จะไว้เล่าใน gen นั้นๆแทนครับ ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยเอาไว้ด้วย เราไปรู้จักกับเทพกลุ่มแรกใน gen ที่ สาม กันได้เลยครับ โดยเทพกลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงนี้จะอยู่ในหมวดของ Sub Legendary Pokemon หรือเทพรอง ซึ่งโปเกมอนเทพรองใน gen ที่ สาม จะมีอยู่ ห้า ตัวด้วยกัน แบ่งออกเป็น สาม ตัวแรกก็คือเลจิล็อกชื่อญี่ปุ่นเลจิล็อกโปเกมอนภูเขาหินประเภทหิน มันเป็นโปเกมอนรูปร่างคล้ายโกเลมขนาดใหญ่ ลำตัวเป็นหินสีน้ำตาลและส้ม มีลายจุดสีส้ม เจ็ด จุดบนใบหน้า คล้ายตัวอักษร H ในภาษาอังกฤษ มีแขนยาวมือเหมือนกระบอง มีแนวหินสีส้มด้านหลังและมีขาที่สั้น เมื่อเลจิล็อกได้รับความเสียหายจากการโดนโจมตี มันจะค้นหาก้อนหินก้อนใหม่มาเพื่อซ่อมแซมตนเอง จึงทำให้ร่างกายของเจ้าเรจิล็อกดูเหมือนหินที่นำมาโปะติดกันอย่างไม่มีระเบียบ และจากการศึกษาค้นคว้าของนักวิจัยพบว่าเลจิล็อกเป็นตัวแทนของยุคหิน ร่างกายของมันทำมาจากหินทั้งหมด และดูเหมือนว่ามันจะไม่มีหัวใจหรือสมองเลยด้วยซ้ำ และถ้าเราจะหาจับเจ้าเลจิล็อกจากในเกม gen ที่ สาม จะต้องไปปลดปล่อยมันที่ถ้ำลึกลับ Seal Chamber บริเวณถนนหมายเลข หนึ่งสามสี่ และจะต้องมี G-Lance เป็นตัวแรกของทีม และเวลโอเป็นตัวสุดท้ายสำหรับในภาค Ruby Sapphire ถ้าเป็นในภาค Emerald ก็จะสลับตำแหน่งกันแค่นี้แหละครับ หลังจากนั้นเลจิล็อกก็จะไปอยู่ที่ Desert Ruins แต่ถ้าเราเข้าไปก็จะยังไม่เจอมันนะครับ ก็ต้องแก้ปริศนาด้วยการอ่านอักษรบนผนังถ้ำจากนั้นก็เดินขวา สองก้าว ก้าวลง สองก้าวแล้วใช้ท่า Strength เพียงเท่านี้ เจ้าเลจิล็อกก็จะปรากฏตัวออกมาให้เราได้เห็นในภาค Ruby Sapphire แต่ถ้าเป็นในภาค Emerald ก็จะเป็นทางตรงกันข้าม คือต้องไปด้านซ้ายแล้วก้าวลงด้วยจำนวนเท่ากัน จากนั้นก็ใช้ท่า Rock Smash เดี๋ยวก็ได้เจอมันเองแหละครับ ตัวที่สอง เลจิไอซ์ชื่อญี่ปุ่นเลจิไอซ์โปเกมอนภูเขาน้ำแข็งประเภทน้ำแข็ง มันเป็นโปเกมอนสีน้ำเงินขนาดใหญ่ ร่างกายประกอบไปด้วยน้ำแข็งแอนตาร์กติก ใบหน้าของเลจิไอซ์จะมีจุดเหลือง เจ็ด จุด ลักษณะคล้ายเครื่องหมายบวก มีหนามแหลมสี่ข้างด้านหลัง แขนห้าเหลี่ยมมี สาม นิ้ว และขาเป็นทรงกรวย เลจิไอซ์จะเคลื่อนที่ด้วยการลอยในอากาศ มันเป็นตัวแทนของยุคน้ำแข็ง มีอุณหภูมิร่างกายติดลบ สองร้อย องศาเซลเซียส เมื่อมีอะไรก็ตามที่เข้ามาใกล้ตัวมัน ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งทันที และถึงจะเห็นมันเป็นน้ำแข็งแบบนี้ ว่ากันว่าเจ้าเลจิไอซ์สามารถอยู่รอดได้แม้กระทั่งจมอยู่ในลาวาที่หลอมละลาย หรืออุณหภูมิที่ร้อนจัด ส่วนวิธีที่จะหาเจ้าเลจิไอซ์มาครอบครอง ก็จะต้องปลดปล่อยมันก่อนแบบเดียวกับเลจิล็อก แล้วเจ้าเลจิไอซ์ก็จะไปอยู่ที่ Island Cave และแน่นอนก็ต้องแก้ปริศนาเหมือนเลจิล็อก แต่อันนี้จะง่ายหน่อย เพียงแค่เราอ่านตัวอักษรบนผนัง จากนั้นก็รอ สอง นาทีโดยไม่ขยับตัว มันก็จะโผล่มาให้เราเห็นเอง ไม่ขยับตัวแต่หายใจได้นะครับ เราไม่ต้องไปนิ่งเหมือนในเกมก็ได้ วิธีนี้สำหรับในภาค Ruby Sapphire เท่านั้น ถ้าเป็นในภาค Emerald หลังจากอ่านตัวอักษรแล้ว ให้เราเดินทวนเข็มนาฬิกาแบบเดินติดชิดผนัง แค่นี้ก็จบเรื่องเคลียร์ quest เรียบร้อย และโปเกมอนไททันตัวที่ สาม คือเลจิสตีลชื่อญี่ปุ่นเลจิสตีลโปเกมอนเหล็กประเภทเหล็ก มันเป็นโปเกมอนหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ ร่างกายเป็นทรงกลมออกสีเงิน แขนสีดำ ช่วงลำตัวด้านบนเหมือนถูกเปิดออกให้เห็นลำตัวด้านในที่เป็นสีดำ ใบหน้ามีจุดแดง เจ็ด จุดเป็นรูปหกเหลี่ยม มีขาทรงกระบอก ถึงแม้ว่าเลจิสตีลจะเป็นโปเกมอนประเภทเหล็กร่างกายดูเหมือนเหล็ก แต่ว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่ทำมาจากวัสดุที่แข็งซะยิ่งกว่าเหล็กทั่วๆไป สามารถยืดและหดตัวได้ แต่จากข้อมูลในโปเกเด็กซ์บางแหล่งก็ระบุว่าเลจิสตีลเป็นตัวแทนของยุคเหล็ก วัสดุที่เป็นร่างกายของมันมาจากนอกโลก บางแหล่งก็ว่าเป็นวัสดุที่ปกคลุมโลกเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว และเนื่องจากความกดอากาศจากใต้ดินเป็นเวลา หนึ่งหมื่น ปี จึงทำให้ร่างกายของเจ้าเลจิสตีลเย็นมากและแข็งแกร่งทนทาน แทบจะไม่มีอะไรที่จะสร้างรอยขีดข่วนให้ร่างกายมันได้เลย และถ้าเราจะเจอมันจากในเกม แน่นอนว่าก็ต้องไปปลดปล่อยมันซะก่อนแบบเจ้าสองตัวที่ผ่านมา แล้วเจ้าเลจิสตีลก็จะไปอยู่ที่ Ancient Tomb เมื่อเราไปถึงสถานที่ของมันแล้ว ต้องไปอ่านตัวอักษรบนผนัง จากนั้นก็เดินมาอยู่ตรงกลางแล้วใช้ท่า Fly สำหรับในภาค Ruby Sapphire ก็จะได้พบกับมัน หรือถ้าเป็นในภาค Emerald วิธีก็คล้ายกัน แต่จะต้องใช้ท่า Flash แค่นั้นเอง ก็ทั้ง สาม ตัวที่เรากล่าวมาเป็นเทพรองใน gen ที่ สาม และยังมีชื่อเรียกพวกมันโดยเฉพาะว่า Legendary Titans หรือ Titan ในตำนาน ซึ่งมันทั้ง สาม ตัวก็มีต้นแบบมาจากโกเลมในตำนานฮีบรูเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีอีกชื่อที่ใช้เรียกมันทั้ง สาม ตัวคือ Regi Trio ไม่ก็ Titan Trio แต่คำว่า Regi Trio และ Titan Trio ก็จะเป็นคำที่เรียกพวกมันได้เฉพาะใน gen ที่ สาม เท่านั้นนะครับ เพราะใน gen ที่ แปด ก็จะมีโปเกมอนไททันเพิ่มเข้ามาอีก สอง ตัว แต่เราจะเน้นแค่ gen ที่ สาม ไปขอเก็บอีก สอง ตัวไว้ไปพูดในคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนโปเกมอนที่สร้างเจ้าพวกนี้ขึ้นมาคือเลจิกิกัส โปเกมอนมหึมาประเภทปกติเป็นโปเกมอนใน gen ที่ สี่ โดยมันสร้างเลจิล็อกจากดินเหนียว เลจิไอซ์จากน้ำแข็ง และเลจิสตีลจากหินหนืด เมื่อผู้คนในสมัยโบราณได้เห็นถึงพลังของพวกมัน จึงได้ผนึกมันเอาไว้ ก็เป็นตัวละครเราจากในเกมนี่แหละครับ ที่ไปปลดปล่อยมันออกมาซะงั้น ต่อไปจะเป็นเทพรองอีกสองตัวที่เหลือใน gen ที่ สาม ได้แก่ลาทิอัส ชื่อญี่ปุ่นลาทิอัส โปเกมอนอีออนประเภทมังกรพลังจิต มันเป็นโปเกมอนที่มีลำตัวคล้ายนกคอยาว รูปร่างเหมือนเครื่องบิน ลำตัวครึ่งหลังส่วนใหญ่เป็นสีแดงครึ่งบนขาว มีปีกยาวคล้ายเครื่องบินเจ็ตอยู่ด้านหลัง และมีครีบด้านล่างใกล้กับหาง มีสามเหลี่ยมสีน้ำเงินตรงกลางหน้าอก มีแขนสั้นและมีลายสีแดงบนใบหน้า เมื่อลาทิออสพบเจอศัตรู และรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย มันจะสะบัดขนและส่งเสียงร้องที่ดังกึกก้องออกมา ขนของลาทิออสคล้ายแก้ว สามารถห่อหุ้มลำตัวและหักเหแสง ทำให้มองไม่เห็นหรือเปลี่ยนรูปร่างได้ และมันยังเป็นโปเกมอนที่ฉลาดมาก สามารถเข้าใจคำพูดของมนุษย์และสื่อสารโดยใช้กระแสจิต ส่วนการที่เราจะหาเจ้าลาทิออสจากในเกมนั้น ถ้าเป็นในภาครูบี้ก็จะเจอได้ที่เกาะเซาเทิร์นไอแลนด์โดยใช้ตั๋ว Eon Ticket ในการเดินทางมาเท่านั้น แต่ถ้าเป็นในภาคแซฟไฟมันก็จะบินไปเรื่อยไม่อยู่กับที่ในภูมิภาคโฮเอ็นนี่แหละครับ หรือถ้าเป็นในภาคเอเมรัลก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เจอมันแบบไหน แต่ไม่ว่าเราจะเจอมันแบบไหน เราก็จะเจอมันแค่เพศเมียเท่านั้นนะครับ มันเป็นโปเกมอนที่ล็อกให้เจอได้แค่เพศเมียเท่านั้น หรือถ้าเป็นตัวผู้ซึ่งก็คือลาทิออสชื่อญี่ปุ่นลาทิออสโปเกมอนอีออนประเภทมังกรพลังจิต เจ้าตัวนี้ก็จะพบได้แค่เพศผู้เท่านั้นแหละครับ รูปร่างลักษณะคล้ายลาทิอัสแทบทุกอย่าง เจ้าลาทิออสจะเป็นตัวสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน มันบินได้เร็วซะยิ่งกว่าเครื่องบินไอพ่น มันสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ เข้าใจคำพูดของมนุษย์และสื่อสารผ่านกระแสจิตได้ เช่นเดียวกับลาทิอัส และจากในโปเกมอน The Movie ตอนโปเกมอนฮีโร่เ Latios and Latias เราก็จะได้เห็นทั้ง Latios และ Latias ใช้ความสามารถ Sight Sharing ซึ่งเป็นความสามารถที่ไม่มีอยู่ในเกมทำให้ผู้คนสามารถมองเห็นสิ่งที่ตัวมันเห็นได้อย่างชัดเจน และการที่เราจะเจอเจ้า Latios จากในเกม ก็คล้ายกับ Latias แหละครับ แต่ตรงกันข้ามทุกอย่าง คือมันจะบินไปทั่วภูมิภาคโฮเอนสำหรับโปเกมอนภาครูบี้แต่ถ้าเป็นภาคซัฟไฟก็จะเจอมันได้ที่ Southern Island ด้วยการใช้ Eon Ticket ในการเดินทาง หรือถ้าเป็นในภาค Emerald ก็จะเหมือนกับ Latias เป๊ะเลยครับ ซึ่งโปเกมอนทั้งสองตัวมีต้นแบบแนวคิดมาจากหยินหยาง จึงทำให้มันมาเป็นคู่ และจะมีชื่อเรียกพวกมันทั้งคู่ว่า Eon Duo ถึงแม้ว่าเจ้าเทพรองสองตัวนี้จะไม่มีตำนานเบื้องลึกเบื้องหลังที่ชัดเจน แต่มันก็เป็นโปเกมอนที่หายากที่มีให้เจอแค่เพียงตัวเดียวจากในเกมเท่านั้น ก็จบกับเทพรองหรือ Sub Legendary โปเกมอนใน gen ที่ สาม ทั้ง ห้า ตัวกันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปลุยกับโปเกมอนเทพหลักหรือ Legendary โปเกมอนใน gen ที่ สาม กันครับ ซึ่งตัวแรกก็คือไคโอเกอร์ชื่อญี่ปุ่นไคโอกาโปเกมอนทะเลลึกประเภทน้ำ มันเป็นโปเกมอนรูปร่างคล้ายวาฬขนาดใหญ่ ลำตัวสีน้ำเงินเข้มใต้คางสีขาว มีวงรีสีขาวเหนือตา และมีแถบสีแดงบริเวณรอบตาครีบและตามตัว ซึ่งแถบสีแดงนี้จะเรืองแสงขึ้นเมื่อไคโอกามีพลังเต็มเปี่ยม มันสามารถควบคุมน้ำทะเลและลมฝนได้ ว่ากันว่าเมื่อโลกประสบภัยแล้งไคโอกาได้ขยายท้องทะเลให้กว้างมากยิ่งขึ้น จนมันได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้กอบกู้พื้นที่ของโลก มันจะอาศัยอยู่ในร่องน้ำลึกที่อยู่ลึกลงไปในมหาสมุทร มันเป็นโปเกมอนที่รักสงบ ชอบอยู่เงียบๆอย่างสงบสุข แต่เมื่อมันได้เจอกับกลาดอน ก็จะต่อสู้กันอย่างดุเดือดไม่ลดละจนเกิดหายนะขึ้น ส่วนต้นแบบของไคโอกามาจากมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ สัตว์จำพวกวาฬและโลมา โดยเฉพาะวาฬเพชฌฆาต และที่เด่นชัดเลยคือเลวีอาธาน งูทะเลหรือสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ตามคัมภีร์ฮีบรู ถ้าเป็นในเกมเราจะพบไคโอกาได้ที่ Cave of Origin สำหรับในภาค Sapphire และ Marine Cave สำหรับในภาค Emerald แต่ถ้าเป็นในภาค Ruby จะไม่สามารถหาเจ้าไคโอกามาครอบครองได้นะครับ ต้องทำการหา trade กับเพื่อนเท่านั้น ก็ในเมื่อเราพูดชื่อกลาดอนมาก่อนหน้านี้ แต่เรายังไม่ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวมันเลย งั้นเรามาทำความรู้จักกับกลาดอนกันดีกว่าครับ กลาดอนชื่อญี่ปุ่นกลาดอน โปเกมอนแผ่นดินประเภทดิน มันเป็นโปเกมอนขนาดใหญ่คล้ายไดโนเสาร์ยืนสองเท้า ลำตัวของมันปกคลุมไปด้วยแผ่นหนาสีแดงที่แบ่งเป็นส่วนๆ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะ และตามรอยต่อของแผ่นหนาสีแดงของมันจะเป็นลายออกสีดำ และจะเรืองแสงเมื่อกลาดอนเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ส่วนลำตัวด้านล่างหรือด้านในจะออกสีเทา และมีหนามแหลมสีขาวข้างหัวตามลำตัวไปจนถึงหาง มีกรงเล็บที่มือและเท้าอันแหลมคม และมีหางแหลมคล้ายที่ตักดินขนาดใหญ่ มันเป็นโปเกมอนที่มีพลังมหาศาลมาก มีความสามารถในการทำให้พื้นดินแห้งแล้งรุนแรงถึงขนาดที่ทำให้น้ำระเหยได้เลยทีเดียว และแค่แห้งแล้งยังไม่พอ มันยังทำให้ภูเขาไฟระเบิดได้อีกด้วย และจากการปะทุของภูเขาไฟก็ทำให้สามารถสร้างแผ่นดินได้ มันจะอาศัยอยู่ใต้ดินชั้นหินหนืด และเมื่อมันได้พบกับไคโอกาก็จะเกิดการปะทะกันที่รุนแรงขึ้นจนเกิดเป็นหายนะ และต้นแบบของเจ้ากลาดอนมาจากผืนแผ่นดินและภูเขาไฟ และไดโนเสาร์จำพวกเทราพอดและแองคิโรซอร์ นอกจากนี้ยังมีต้นแบบอีกอย่างที่ชัดๆเลยก็คือเบฮิมอธสัตว์ร้ายขนาดใหญ่จากคัมภีร์ไบเบิลฉบับโจบ มีลักษณะที่ผสมกันระหว่างช้างฮิปโปและควาย เป็นสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ที่สร้างความโกลาหลและหายนะให้แก่โลก เป็นคู่ปรับของเลวีอาจารย์ต้นแบบของไคโอกาตามที่เราได้กล่าวไป ส่วนการที่เราจะหาเจ้ากลาดอนจากในเกมได้นั้น ก็คล้ายกับไคโอกาเลยแหละครับ โดยเราจะพบเจอมันได้ที่ Cave of Origin สำหรับในภาค Ruby และ Terra Cave ในภาค Emerald ส่วนในภาค Sapphire ไม่มีให้เจอนะครับ ต้องทำการเทรดหรือแลกเปลี่ยนมาเท่านั้น ส่วนโปเกมอนที่เป็นเทพหลักอีกตัวหนึ่งใน gen ที่ สาม ก็คือเลควาซาชื่อญี่ปุ่นเล็กควาซาโปเกมอนห้วงนภาประเภทมังกรบิน มันเป็นโปเกมอนขนาดใหญ่ลำตัวสีเขียวมีลักษณะคล้ายขีปนาวุธ มีปีกปลายสีแดงคล้ายหางเสือที่ไหล่และตามลำตัว มีครีบที่ปลายหางที่มีลวดลายคล้ายๆกัน และมีลายคล้ายวงแหวนสีเหลืองพาดผ่านความยาวของลำตัวมาจนถึงหัวของมัน มีขาสามเล็บขนาดเล็กตาเหลืองรูม่านตาดำ มันสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ ผิวหนังสีเขียวของมันส่องประกายแวววาวราวกับมรกต มันอาศัยอยู่ในชั้นโอโซนเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี มันกินอุกกาบาตเป็นอาหาร ว่ากันว่าภายในร่างกายของเล็กควาซ่ามีพลังงานแบบเดียวกับเมกาสโตน เมื่อมันได้กินอุกกาบาตจะทำให้ภายในร่างกายของมันมีพลังงานเพียงพอที่จะวิวัฒนาการร่างเมกาไปเป็นเมกาเล็กควาซ่า ส่วนต้นแบบเจ้ามังกรเขียวตัวนี้มาจากเทพเจ้ามังกร เฮ้ยไม่ใช่ แค่เหมือนนิดหน่อยเฉยๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่ต้นแบบของมัน ซึ่งต้นแบบจริงๆของเล็กควาซ่าก็คือมังกรในประเทศจีน และลินวอร์มหรือไวเวิร์น สัตว์ในตำนานนิทานพื้นบ้านทางยุโรปเหนือและยุโรปกลาง มีรูปร่างคล้ายงูยักษ์หรือมังกร นอกจากนี้ยังมีต้นแบบที่ชัดเจนอีกสองอย่างซึ่งก็คือเกซาโกอาร์เทพผู้สร้างขอบเขตระหว่างโลก ในความเชื่อของชาวแอสเท็กมีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ และสุดท้ายซิสนกขนาดยักษ์รูปร่างคล้ายกริฟฟินในตำนานฮีบรู ซึ่งทั้งเลวีอาธาน เบฮิมอธและซิสที่เป็นต้นแบบของโปเกมอนเทพหลักทั้ง สาม ตัว ต่างก็มีความเกี่ยวข้องเหมือนพวกมันทั้ง สาม อีกด้วย และถ้าเราจะหาเลควาซ่าจากในเกม ก็ต้องเดินทางไปที่สกายพิล่าเหมือนกันทั้ง สาม ภาคใน gen ที่ สาม นั่นเอง โดยที่ทั้ง สาม ตัวที่เรากล่าวมาไคโอกากราดอน และเลควาซ่ามีชื่อที่เรียกรวมกันคือ Super Ancient Pokemon หรือ The Weather Trio นอกจากทั้ง สาม ตัวนี้จะเป็นเทพหลักประจำภาคขึ้นปกเกมกันทั้ง สาม ตัวแล้ว มันยังเป็นโปเกมอนตัวแทนขององค์ประกอบหลัก สาม ส่วนของโลก กราดอน ผืนดิน ไคโอกาท้องทะเล และเลควาซ่าชั้นบรรยากาศ จากข้อมูลได้บอกว่าเมื่อราวๆ สามพัน ปีที่แล้ว โลกเต็มไปด้วยพลังงานธรรมชาติ ทั้งไคโอกาและกราดอนต่างก็ได้รับพลังงานธรรมชาติ จนกลายมาเป็นไพรมอลกราดอนและไพรมอลไคโอกาแล้วต่อสู้กัน ซึ่งเป็นการปะทะกันที่ยาวนาน จนทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ก็ด้วยผลจากการปะทะกันของทั้งสองตัวนี้ จึงทำให้ภูมิภาคโฮเอ็นถูกสร้างขึ้นมา และเนื่องด้วยพลังงานยิ่งใหญ่มหาศาลของพวกมันทั้งสองตัว มนุษย์จึงไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ก็ได้เล็กควาซ่านี่แหละครับ ที่มาช่วยหยุดการปะทะของพวกมันเอาไว้ คืนความสงบสุขให้กับโลก จากนั้น หนึ่งพัน ปีต่อมาอุกกาบาตพุ่งชนโลก ผลกระทบนี้ทำให้เกิดรอยร้าวบนแผ่นดินซึ่งปลดปล่อยพลังงานธรรมชาติออกมาทำให้ทั้งกราดอนและไคโอกาตื่นขึ้น และกลายร่างเป็นร่างดั้งเดิมไพรมอลแล้วต่อสู้กันอีกครั้ง ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้รุนแรงจนแทบจะทำลายโลกได้เลยทีเดียว แต่ก็ได้เล็กควาซ่าปรากฏตัวมาช่วยมนุษย์โลกไว้อีกครั้ง เนื่องด้วยพลังของอุกกาบาตทำให้เล็กควาซ่ากลายร่างเป็นเมกาเล็กควาซ่าและทำให้โปเกมอนทั้งสองตัวสงบลง แล้วกลับคืนสู่ร่างปกติ จากนั้นผู้คนก็ได้สร้างสกายพิล่าเพื่อเป็นเกียรติและอนุรักษ์ประวัติศาสตร์โปเกมอนยุคโบราณให้แก่เล็กควาซ่า หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านไป ก็ได้สร้าง Red Orb และ Blue Orb ขึ้นมา เพื่อทำให้กราดอนและไคโอกาสงบลงถ้าหากว่ามันทั้งสองตัวเกิดตื่นขึ้นมาสู้กันอีกครั้ง ก็ผ่านไปแล้วกับเทพหลักทั้ง สาม ตัว และเทพรอง ห้า ตัวรวมเป็น แปด แต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ใน gen ที่ สาม นี้ยังมีโปเกมอนมายาอีก สอง ตัวด้วย ซึ่งตัวแรกก็คือจิราชิ ชื่อญี่ปุ่นจิราจิ โปเกมอนอธิษฐานประเภทเหล็กพลังจิต มันเป็นโปเกมอนตัวเล็กสีขาว มีปีกที่ด้านล่างแขน และโครงสามเหลี่ยมบนหัวออกสีเหลือง และมันจะมีป้ายสีเขียวอมฟ้าติดตามมุมโครงหัวของมัน ที่หน้าท้องมีรอยโค้ง เอาไว้หยิบของวิเศษมาใช้ เฮ้ยนั่นมันโดเรมอน อันนี้เป็นรอยดวงตาที่ สาม ของจิราจิ ซึ่งก็คือดวงตาที่แท้จริงของมันนั่นเอง จิราจิจะจำศีลเป็นเวลานาน และมันจะสร้างผลึกป้องกันตัวในขณะที่มันหลับ เมื่อจิราจิกำลังตกอยู่ในอันตราย มันก็จะสามารถต่อสู้ในขณะหลับได้ด้วย จิราจิจะตื่นขึ้นมาเพียงแค่ เจ็ด วันในทุกๆ หนึ่งพัน ปี แล้วมันจะให้พรแก่มนุษย์ ซึ่งการให้พรของจิราจิสามารถขอได้ สาม ข้อ ตามป้ายที่ติดอยู่โครงหัวของมัน และมันจะไม่สามารถสร้างสิ่งของหรือวัตถุขึ้นมาได้ แต่จะเป็นการเคลื่อนย้ายวัตถุมาให้บุคคลที่ขอพรแทน การตื่นขึ้นมาของจิราจินั้นเชื่อมโยงกับดาวหางมิลเลนเนียม และดวงตาที่ สาม ของมันก็จะดูดซับพลังงานที่มันต้องการสำหรับการจำศีล ส่วนต้นแบบของจิราจิมาจากแนวคิดการขอพรจากดวงดาว เป็นการอธิษฐานในขณะที่เฝ้าดูดาวตกบนท้องฟ้ายามค่ำคืน โครงบนหัวสีเหลืองของมันก็คล้ายกับดวงดาว ประเภทเหล็กก็มาจาก Iron Meteorite หรืออุกกาบาตเหล็ก ส่วนป้ายตามมุมก็มาจากทางซากุ เป็นกระดาษที่ใช้เขียนคำอธิษฐานในเทศกาลทานาบาตะของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเทศกาลที่จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ก็ไปคล้ายกับที่เจราจิจะตื่นขึ้นมา เจ็ด วันนั่นแหละครับ ส่วนการหลับไหลอันยาวนานก็อ้างอิงมาจากดาวหาง ที่จะมองเห็นจากโลกได้แค่เพียงครั้งเดียวในชีวิต หรือถ้าเป็นในเกม เราจะหาจิราจิได้จากอีเวนต์พิเศษเท่านั้น ไม่สามารถหาจับได้จากการเล่นเกมโดยปกติเลย ถือว่าเป็นตัว rare ที่หาได้ยากอยู่นะครับ และโปเกมอนมายาตัวที่ สอง ตัวสุดท้ายของวันนี้ Deoxys ชื่อญี่ปุ่น Deoxys โปเกมอน ดี เอ็น เอ ประเภทพลังจิต มันเป็นโปเกมอนที่มีรูปร่างคล้ายเอเลี่ยน ลำตัวส่วนใหญ่เป็นสีส้ม ใบหน้าแขนที่ สาม และ สี่ คอ และต้นขาก็จะออกสีฟ้าอ่อน มีคริสตัลสีม่วงที่กลางหน้าอก โดยจะมีฟอร์มที่แตกต่างกัน สี่ รูปแบบ แล้วแต่ละแบบก็จะมีค่าสถานะที่แตกต่างกัน รูปร่างของพวกมันก็จะเปลี่ยนไปตามค่าสถานะ ซึ่งร่างที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือร่างปกติหรือ normal form สามารถเปลี่ยนไปเป็น attack form เด่นด้านการโจมตี ฟอร์มต่อไปคือ defense form เด่นด้านการป้องกัน และฟอร์มสุดท้าย speed form เด่นด้านความเร็ว ก็นี่แหละครับ ฟอร์มทั้งสี่รูปแบบของ Deoxys จากแหล่งข้อมูลได้บอกว่า Deoxys เป็นโปเกมอนที่มาจากนอกโลกพร้อมกับดาวตก มันเกิดจากการกลายพันธุ์ของไวรัสอวกาศ มันมีความเฉลียวฉลาดมาก สมองของมันอยู่ที่คริสตัลกลางหน้าอก ซึ่งตรงส่วนนี้สามารถยิงลำแสงเลเซอร์ได้ เมื่อร่างกายส่วนไหนของมันเสียหาย มันก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ และมันยังสร้างร่างโคลนของตัวเองได้ด้วย ส่วนต้นแบบของเจ้า Deoxys มาจากเอเลี่ยนหรือมะนาวต่างดุด เอ้ยมนุษย์ต่างดาว อีกทั้งยังมีไวรัสและการกลายพันธุ์ด้วยนะครับ และการที่เราจะเจอเจ้า Deoxys จากในเกมได้นั้น จะต้องไปที่ Bird Island โดยการใช้ Aurora Ticket ในการเดินทางสำหรับในภาค Emerald เท่านั้น ถ้าเป็นในภาค Ruby Sapphire ก็ต้องหา trade ไม่ก็หาจากอีเวนต์พิเศษเอานะครับ และก่อนที่จะจบคลิปเรามาดูค่าพลังของแต่ละตัวกันดีกว่าครับ ว่าพวกมันจะเก่งสักแค่ไหนกัน โดยจะขอเริ่มที่ไททันเทพรองทั้ง สาม ตัวก่อนนะครับ อย่างเจ้าตัวแรกเลจิล็อกจะมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ เด่นด้านการป้องกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการกายภาพ สองร้อย ข้อเสียก็คือความเร็วนี่แหละครับที่ออกจะช้าไปสักหน่อย ตัวต่อไปคือเลจิไอซ์มีค่าพลังโดยรวม ห้าร้ ร้อยแปดสิบ เจ้านี่ก็เด่นด้านพลังป้องกันเหมือนกันเลยครับ แต่มันจะไปเด่นด้านพลังป้องกันเวทแทน และมีพลังที่เด่นก็ต้องมีพลังที่ด้อย ซึ่งมันก็จะช้าเท่ากันกับเลจิล็อกเลยแหละครับ และไททันตัวสุดท้ายใน gen ที่สามเลจิสตีลมีค่าพลังโดยรวม ห้าร้อยแปดสิบ ก็แน่นอนแหละครับ เป็นไททันเทพรองเหมือนกัน ค่าพลังก็ต้องเท่ากันเป๊ะ และทั้งสามตัวก็เด่นด้านพลังป้องกันทุกตัวเลยครับ แต่เลจิสตีลจะเป็นตัวที่สมดุลกว่าหน่อย โดยพลังป้องกันทั้งสองด้านเท่ากันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ว่าจะตีเวทหรือกายภาพใส่มัน ก็เอาชนะมันได้ยากหน่อยนะครับ และต่อไปคือมังกรคู่หูดูโอเทพรองทั้งสองตัว ตัวแรกลาทิอัส มีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ หกร้อย เด่นด้านโจมตีเวทกันเวทและความเร็ว โดยจะมีกันเวทเป็นจุดเด่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่พลังด้านอื่นก็ไม่น้อยมากนะครับ ก็พอถูไถ หรือถ้ามันได้แปลงร่างเมกาไปเป็นเมกาลาทิอัส ความเร็วจะยังคงเท่าเดิม แต่ตีเวทกับค่าพลังทั้งสองด้านที่สูงอยู่แล้ว เพิ่มขึ้นสูงมาก ค่าพลังโดยรวมก็จะเป็น เจ็ดร้อย ส่วนโปเกมอนมังกรเทพรองอีกตัวอย่างเจ้าลาทิออส ค่าพลังโดยรวมจะเป็น หกร้อย เท่ากับลาทิอัส เด่นด้านโจมตีเวทกันเวทและความเร็วเหมือนกัน แต่เด่นสุดจะเป็นตีเวท หนึ่งร้อยสามสิบ และถ้ามันได้พัฒนาร่างเมกาไปเป็นเมกาลาทิออส ค่าพลังโดยรวมก็จะเป็น เจ็ดร้อย ความเร็วยังคงเท่าเดิม ป้องกันเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่พลังโจมตีทั้งสองด้านเพิ่มขึ้นสูงมาก ยิ่งพลังโจมตีเวทนี่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เชียวนะครับ ก็ครบกับพลังของเทพรองทั้งห้าตัว เราไปต่อกันที่เทพหลักดีกว่าครับ ตัวแรกไคโอกามีค่าพลังโดยรวม หกร้อยเจ็ดสิบ เด่นด้านตีเวทกับกันเวท แต่ค่าพลังที่ไม่เด่นนี่ก็ไม่น้อยเลยนะครับ ถือว่าสูงใช้ได้ และเมื่อมันได้รับพลังธรรมชาติไปเป็น Primal ไคโอกาหรือไคโอการ่างดั้งเดิม ค่าพลังโดยรวมจะพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียว ตัวต่อไปกราดอน ค่าพลังโดยรวม หกร้อยเจ็ดสิบ เด่นด้านตีกายภาพและกันกายภาพ ค่าพลังด้านอื่นๆที่ไม่เด่นแต่ก็ถือว่าไม่น้อย เช่นเดียวกับไคโอกาและเมื่อได้เปลี่ยนร่างไปเป็น Primal กราดอนหรือกราดอนร่างดั้งเดิม ค่าพลังโดยรวมจะเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ค่าเลือด เอช พี กันเวทและความเร็วจะไม่เพิ่ม ที่เพิ่มขึ้นเยอะก็จะเป็นโจมตีทั้งสองด้านกับกันกายภาพนั่นเอง และเทพหลักตัวสุดท้ายมังกรเขียวเล็กควาซ่ามีค่าพลังโดยรวม หกร้อยแปดสิบ ค่าพลังโจมตีทั้งสองด้านเด่นมาก ส่วนค่าพลังด้านอื่นๆก็ไม่ธรรมดา หรือถ้าได้แปลงร่างเมกาไปเป็นเมกาเล็กควาซ่านอกจากค่าเลือด เอช พี ที่ไม่เพิ่มขึ้น ค่าพลังด้านอื่นๆก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควร โดยเฉพาะพลังโจมตีทั้งสองด้านตีเวทและกายภาพเท่ากันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เชียวนะครับ และต่อไปจะเป็นค่าพลังโปเกมอนมายาใน gen ที่ สาม ทั้งสองตัว ตัวแรกคือจิราจิ จะมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ หกร้อย และก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก ค่าพลังภายในทุกด้านของมันเท่ากันที่ หนึ่งร้อย ถือว่าสมดุลมากเลยล่ะครับ ส่วนโปเกมอนมายาอีกตัวเดโอคิซิสมีค่าพลังโดยรวม หกร้อย เด่นด้านโจมตีเวทและความเร็ว แต่ในการป้องกันนี่เข้าขั้นแย่เลยครับ ตัวบางจัด และนี่เป็นค่าพลังของร่างปกติหรือ normal form นะครับ ถ้าเป็น attack form จะลดค่าพลังป้องกันลงไปอีก ทำให้ค่าพลังป้องกันเวทและกายภาพของร่าง attack form น้อยในแบบที่ว่าเกือบที่สุดเลยล่ะครับ แต่มันก็จะได้พลังโจมตีมาทดแทน หรือถ้าเปลี่ยนฟอร์มไปเป็น defense form ความเร็วและโจมตีก็จะลดลงมาเยอะมาก พลังป้องกันทั้งสองด้านก็จะพุ่งขึ้นสูงแทน และฟอร์มสุดท้าย speed form แน่นอนว่า speed ก็ต้องเด่นด้านความเร็ว ซึ่งค่าพลังด้านอื่นๆก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ความเร็วจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยทีเดียว ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยกับเหล่าโปเกมอนเทพเทพรองและมายาใน gen ที่ สาม ใครชอบตัวไหนยังไงแล้วคิดว่าตัวไหนเก่งที่สุดก็พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วน gen ต่อๆไปเราทำต่อให้แน่นอนครับ แต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับผม และถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคโชค